บนโซเชียลแชร์ภาพเตือนบอกว่าอะไรอยู่ในน้ำอัดลมให้ระวัง 10 อาการพึงระวัง ตั้งแต่ฟันผุกระดูกบางเบาหวานจนถึงมะเร็ง ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่แชร์เตือนว่าน้ำอัดลมนี่เป็นอันตรายจริงไหมครับ
อินโฟกราฟิกเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่อาจจะเกินความจริงมากไปหน่อยส่วนประกอบหลักๆของน้ำอัดลมอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำอันที่2ก็คือเรื่องน้ำตาลหรือสารให้ความหวานอันที่3ก็เป็นกรดคาร์บอนิกหรือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอื่นๆเช่นแต่งกลิ่นสีแต่งรสแล้วก็สารกันเสียเล็กน้อย
เขาบอกนอกจากพลังงานแล้วยังซุกซ่อนกาเฟอีนและน้ำตาลถึง 10 ช้อนโต๊ะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในน้ำอัดลมก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของน้ำตาลมากกว่าซึ่งมีปริมาณเยอะจริงๆนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละชนิดแต่ว่าที่บอกว่าถึงขั้น10ช้อนโต๊ะนี่อาจจะเยอะเกินไปขององค์การอนามัยโลกแนะนำว่าการบริโภคน้ำตาลต่อวันประมาณ6ช้อนชาซึ่งอันนี้หมายถึงอาหารทุกชนิดที่มีน้ำตาลหรือว่าผักผลไม้ก็ตามนะแต่ว่าในกรณีของน้ำอัดลมเนี่ย1กระป๋องหรือ1ขวดเนี่ยก็มีปริมาณเยอะเกิน6ช้อนชาอยู่แล้วก็แปลว่าเราได้รับปริมาณน้ำตาลเกินกว่าที่ร่างกายต้องการต่อวัน
แต่ถ้าใครจะดื่มน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอื่นๆก็ยังทำได้นะครับ
ที่เราบริโภคน้ำอัดลม1แก้วหรือ1กระป๋อง1ขวดก็ตามเราต้องนึกนิดหนึ่งว่านี่คือปริมาณน้ำตาลที่เกินความต้องการต่อวันของร่างกายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารอื่นๆอาจจะเป็นไม่หวานจนเกินไปหรือว่าเพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้นช่วยลดพลังงานที่มันจะสะสม
ส่วนเรื่องสารกันบูดในน้ำอัดลมนี่ต้องกังวลไหมครับ
จริงๆแล้วในน้ำอัดลมเนี่ยไม่มีการฆ่าเชื้อใดๆเพราะฉะนั้นมันจำเป็นต้องใส่ลงไปเล็กน้อยคือน้อยมากไม่น่าจะกังวลอะไรแล้วก็อีกอันหนึ่งความเป็นกรดของน้ำอัดลมซึ่งไม่ได้มีความเป็นกรดรุนแรงขนาดที่จะเข้าไปทำลายหรือมีผลกระทบต่อร่างกาย
แล้วเรื่องอาการรุนแรงที่เขาแชร์เตือนกันล่ะครับ
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเรื่องของน้ำตาลมากกว่าเมื่อน้ำตาลเยอะเกินความจำเป็นก็อาจจะเกิดการโรคอ้วนหรือเบาหวานส่วนโรคอื่นๆที่พูดถึงเรื่องตับเรื่องไตหรือเรื่องโรคมะเร็งอาจจะเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นจากภาวะโรคอ้วนไม่ใช่เป็นในเรื่องของน้ำอัดลมโดยตรง
น้ำอัดลมนั้นเสี่ยงทำให้ฟันผุหรือกระดูกบางลงล่ะครับ
ฟันผุนี่น่าจะเกี่ยวข้องในเรื่องของน้ำตาลมากกว่าแต่ในเรื่องกระดูกบางอาจจะมีส่วนในเรื่องคาเฟอีนแต่จริงๆแล้วทั้งหมดต้องบริโภคในปริมาณที่เยอะมากๆจริงๆส่วนพวกนี้ถึงจะเกิดปัญหาได้
เสี่ยงภาวะร่างกายขาดน้ำ
คาเฟอีนเนี่ยช่วยในการขับปัสสาวะแต่ในปริมาณของคาเฟอีนที่อยู่ในน้ำอัดลมจริงๆก็น้อยมากไม่น่าจะถึงขั้นที่ทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้
แล้วอาการแสบร้อนกลางอกล่ะครับ
ปัญหานี้มันน่าจะเกิดจากการที่เราบริโภคไปพร้อมกับอาหารแล้วการย่อยอาหารได้ไม่สมบูรณ์หลังจากนั้นก็เลยทำให้เกิดกรดเกิดแก๊สในกระเพาะมากขึ้นจนเกิดมีอาการแสบเพราะฉะนั้นที่บอกว่าการดื่มน้ำอัดลมแล้วช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้นจริงๆแล้วอาจจะทำให้การย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำไป
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ก็ยังมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่ถูกต้องนักจะทำให้เข้าใจผิดได้ยังไม่ควรแชร์ดีกว่าครับ
บริโภคแต่พอเหมาะและหมั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในระยะยาวไม่ใช่แค่ความสุขระยะสั้นครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบข้อมูลก่อนส่งต่อ เพื่อสร้างสรรค์ และลดความตระหนกของสังคมค่ะ